ช่วง Franchise ขายดี สนับสนุนโดย Franchise ขายดี ร้านยาเอ็กซ์ตร้าพัทและเซเว่นอีเลฟเว่นร้านยาเพื่อสุขภาพในชุมชน จัดจำหน่ายสินค้าประเภทยา สินค้าสุขภาพ สมุนไพร อาหารเสริมและเวชสำอาง และร้านเซเว่นอีเลฟเว่นเป็นกิจการค้าปลีกในลักษณะร้านอิ่มสะดวก พร้อมเปิดโอกาสให้แก่เภสัชกร ผู้สนใจที่อยากมีธุรกิจเป็นของตนเอง หรือผู้ที่มีญาติสายตรงเป็นเภสัชกร สามารถมาบริหารธุรกิจได้ โดยไม่จำเป็นต้องมีทำเล มีระบบการจัดการร้านที่มีประสิทธิภาพ มีการฝึกอบรมและคลังสินค้ารองรับ มีทีมงานมืออาชีพให้คำปรึกษา มั่นคงภายใต้การบริหารของ ซี พี โอ โดยเงินลงทุนเริ่มต้น สองล้านสามแสนสามหมื่น บาท สนใจโทร ศูนย์สอง ศูนย์เจ็ดหนึ่ง สี่หนึ่งเจ็ดสี่ ถึงเจ็ด ศูนย์เก้าหนึ่ง แปดศูนย์แปด ศูนย์เจ็ดหกสอง ถึงสี่ ห้า สิ่งต้องทำก่อนตัดสินใจซื้อแฟรนไชส์ คนที่อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองอาจมองว่าการลงทุนในธุรกิจแฟรนไชส์เป็นทางลัดในการทำธุรกิจ ไม่ต้องเสียเวลาในการลองผิดลองถูกในการดำเนินธุรกิจ กว่าธุรกิจจะประสบความสำเร็จ แบรนด์ได้รับความนิยมก็ไม่รู้ว่าต้องเสียงบประมาณมากน้อยแค่ไหน แม้ว่าการลงทุนแฟรนไชส์จะเป็นทางลัดในการทำธุรกิจจริง แต่ก็ใช่ว่าซื้อแฟรนไชส์ไปแล้วจะประสบความสำเร็จทุกคน วันนี้เว็บไซต์ thaifranchisecenter dot com จะขอนำเสนอกับ ห้า สิ่งที่ต้องทำก่อนตัดสินใจซื้อแฟรนไชส์สำหรับคนที่อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองด้วยการลงทุนแฟรนไชส์ หนึ่ง ชั่งน้ำหนักข้อดีการเป็นแฟรนไชส์ซี ผู้ซื้อแฟรนไชส์จะได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆมากมายจากเจ้าของแบรนด์แฟรนไชส์ไม่ว่าจะเป็นเครื่องหมายการค้า แบรนด์ ชื่อเสียง สินค้า และบริการ การตลาด การสนับสนุนจากเจ้าของแบรนด์แฟรนไชส์เป็นต้น แต่ผู้ซื้อแฟรนไชส์จะต้องแลกมากับการจ่ายค่า Royalty Fee Marketing Fee ประมาณ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายในแต่ละเดือน ส่วนแฟรนไชส์ขนาดเล็ก หรือแฟรนไชส์สร้างอาชีพไม่ต้องจ่ายรายเดือน จ่ายค่าธรรมเนียมแฟรนไชส์แลกข้าวและวัตถุดิบต่างๆ สอง ตรวจสอบข้อเสียของแฟรนไชส์ แม้ว่าการซื้อแฟรนไชส์จะมีข้อดีมากมาย โดยเฉพาะไม่ต้องเสียเวลาในการเริ่มต้นธุรกิจ แต่การซื้อแฟรนไชส์มีความเสี่ยงและความท้าทายมากมายสำหรับผู้ซื้อแฟรนไชส์บางคน ไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติตามกฎระเบียบแฟรนไชส์อย่างเคร่งครัด มีความรู้ความสามารถ ต้องขยันอดทน มีความเป็นผู้ประกอบการ ถึงจะประสบความสำเร็จในการทำแฟรนไชส์ สาม ประเมินความพร้อมของตัวเอง ความพร้อมของผู้ซื้อแฟรนไชส์อย่างแรก คือเรื่องของเงินลงทุนเริ่มแรก เงินลงทุนตกแต่งร้าน และเงินทุนหมุนเวียนระหว่างเดือน หากคุณไม่มีความพร้อมในเรื่องของเงินลงทุน ก็ไม่ควรที่จะตัดสินใจซื้อแฟรนไชส์ในตอนนั้น นอกจากเรื่องเงินทุนแล้ว คุณต้องมีความพร้อมในเรื่องของทักษะในการทำอาหาร หากกรณีที่เปิดแฟรนไชส์อาหาร รวมถึงการทุ่มเทเวลาให้กับการทำธุรกิจ สี่ ค้นหาบริษัทแฟรนไชส์ที่ใช่ หากคุณสนใจหรือชอบการทำอาหาร ควรเลือกบริษัทแฟรนไชส์เกี่ยวกับอาหาร หากชอบงานบริการ ควรเลือกแฟรนไชส์บริการ หากชอบค้าขายควรเลือกแฟรนไชส์ค้าปลีก หากชอบสอนหนังสือควรเลือกแฟรนไชส์การศึกษาเป็นต้น เมื่อรู้แล้วว่าตัวเองชอบแฟรนไชส์อะไร ต่อไปต้องดูในเรื่องของเงินลงทุน ความคุ้มค่า การสนับสนุนของบริษัทแฟรนไชส์ ควรเปรียบเทียบกันหลายๆแบรนด์ หรือติดต่อกับบริษัทแฟรนไชส์โดยตรง เพื่อพูดคุยกับผู้บริหารแบรนด์แฟรนไชส์ให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้อง ห้า ใส่ใจในเรื่องของสถานที่ตั้ง ผู้ซื้อแฟรนไชส์มาทำธุรกิจจะประสบความสำเร็จได้นั้น อันดับแรกอยู่ที่ทำเลที่ตั้งของร้าน ส่วนใหญ่แล้วบริษัทแฟรนไชส์จะมีการวิเคราะห์ทำเลที่ตั้งสำหรับเปิดร้านให้กับผู้ซื้อแฟรนไชส์เป็นการเฉพาะ เพราะบริษัทแฟรนไชส์ต้องการให้ผู้ซื้อแฟรนไชส์ประสบความสำเร็จเช่นกัน แต่หลายๆแบรนด์แฟรนไชส์ก็จะให้ผู้ซื้อแฟรนไชส์หาทำเลที่ตั้งเปิดร้านเอง หลังจากนั้นบริษัทแฟรนไชส์จะส่งทีมงานมาวิเคราะห์สถานที่ที่ผู้ซื้อแฟรนไชส์เลือกว่ามีความเหมาะสมหรือไม่ นอกจากนี้แล้วการเลือกทำเลที่ตั้งจะต้องดูด้วยว่าสถานที่แห่งนั้นมีข้อบังคับหรือกฎระเบียบอะไรบ้างที่จะต้องยึดปฏิบัติอย่างไร รวมไปถึงค่าเช่าคุ้มค่ากับการเปิดร้านหรือไม่ พื้นที่แห่งนั้นห้ามขายสินค้าอะไรบ้าง ซึ่งผู้ซื้อแฟรนไชส์จะต้องพิจารณากันอย่างละเอียดรอบคอบ ทั้งหมดเป็น ห้า สิ่งที่ผู้ซื้อแฟรนไชส์จะต้องทำก่อนที่จะตัดสินใจซื้อแฟรนไชส์ หากผู้ซื้อแฟรนไชส์ไม่ได้ปฏิบัติตาม ห้า ข้อข้างต้น เมื่อซื้อแฟรนไชส์ไปแล้วอาจจะทำให้มีปัญหาตามมาในภายหลังได้ค่ะ
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube thaifranchisecenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ